สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมาสัมภาษณ์หรือว่าเยี่ยมยามถามข่าวนะครับกับผู้ที่นะฮะกินใส่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแฮปปี้วันนะครับที่อายเป็นนะครับ โรคเบาหวานอยู่นะครับแล้วก็เบาหวานเปื่อย เป็นแผลนะครับเป็นแผลอยู่ขานะฮะอยู่งามตีนเท่านี้แหละนะครับนะ อยากถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นมาโดนปานใดนะครับมาดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นมาโดนปานใดครับ
ไอ้ที่เป็นแผลนี่ เดือนหนึ่งแล้วครับ
เป็นแผลเดือนหนึ่ง
ครับ
ได้ไปหาหมออยู่เนาะ
ไปก็เลยได้ที่แรกมันก็บวมซื่อๆว่าท่านมีบาดมีแผลหรอก
ครับ
ทีนี้มันพองขึ้นก็เลยได้ไปเจาะ ทีนี้แผลมันก็เลยล่ามมันเปื่อย
หมอเขาว่าสิได้ตัดอยู่บ่
หมอเขาว่าที่แรกก็ไปล้างแผลตามคลินิกนี่แหละ
ครับ
ทีนี้หมอคลินิกเขาบอกว่ามันแผลติดเชื้อหลาย เขาเลยแนะนำให้ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลซะ ก็บ่ทันได้ไปดอกก็พอดีมาพ้อเจ้าเนี่ยนะ มาพ้อยาตัวนี้
มีผู้แนะนำมาเนาะ
มีผู้แนะนำมา
มีผู้แนะนำมาหาผมว่ามีนะครับสมุนไพรดี นะครับยาดีวานเฮาเอิญนะครับแต่ว่าเป็นสมุนไพรนะครับสมุนไพร 100% นะครับทางด้านนะครับแฮปปี้วันเอิญกันง่ายๆนะครับทางด้านแฮปปี้วันเฮานี่นะครับดูแลเกี่ยวกับทางด้านเบาหวานแน่นอนนะครับเบาหวานเปื่อยนี่นะฮะหายแท้แน่นอนนะครับ อันนี้ นะครับไอกินมานะครับที่แรกให้กินมื้อละ
เม็ดหนึ่งครับ
เม็ดหนึ่งนะครับคือเวลาละเม็ด
ครับ
เช้าเม็ดเที่ยงเม็ดแลงเม็ดนะครับสามเวลาหลังอาหารนะครับเลยมาเพิ่มอีกเป็น
สอง
2เม็ดนะครับซัดมื้อละ6เม็ดเลย
ตามเวลาครับ
สามเวลาหลังอาหารอยากเศร้า บัดที่นี่นะครับอยากเศร้าแล้วนะกินแล้วเห็นผล
ครับ
พอใจภูมิใจเนาะ
ครับ ที่แรกกับเพิ่นก็ให้แนะนำไปขูดเนื้อเสียแผลที่มันขูดออก
นะครับ ไปขูด ครับ
แล้วที่นี่ทั้งหมอก็เห็นแผลแล้วเขาก็นัดเรื่อยๆไม่ได้ที่ขูดกับขูดดีบ่ดีเขาว่าเขาสิตัด
ขั้นบอดีขึ้นนี่ตัดอย่างเดียว
อย่างเดียว
นะครับแต่เฮาก็มั่นใจกับแฮปปี้วัน
ครับ
ครับนะกระเจ้าว่าดีก็ดีน้ำเพิ่นก่อนละแม่นบ่
ครับก็เลยให้เขา
นะฮะกินเบิ่งก่อน
ขูดอย่างเดียว ขูดอย่างเดียวแล้วก็มันนั่งมานอนกินยานี่แหละแฮปปี้วันนี่แหละ ตามที่เพิ่นแนะนำก็ดีขึ้นครับดีเห็นผล
ครับ ดีขึ้น แห้งลง
ครับ
พอใจ
เข้าใจ
คิดว่า นะครับ แนะนำผู้อื่นได้เนาะ
ครับ
แนะนำผู้อื่นได้ว่าท่านผู้ใดเป็น นะครับเป็นเบาหวานแผลเน่าเปื่อยนี่นะครับคือเมื่อกี้ลดเนาะ
ครับสิ่งเมื่อกี้ครับบ่ต้อง
บ่ต้องไปเสียดายเงิน
คุ้มครับ
นะครับคุ้มนะฮะคุ้มพี่น้องนะครับลอง
ดีหลาย
นะฮะคือเพิ่นว่านะครับบ่แม่นมั่วบ่แม่นโม้แต่ว่าต้องพิสูจน์เบิ่ง นะครับอาจสิราคาแพงแน่นะฮะแต่ก็คุ้มเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะ อีกบ่โดน อีกบ่หลายมื้อเพื่อสิเซา เดี๋ยวนะครับมาติดตามเรื่องแผลเพิ่นอีกตอนหนึ่งคือว่ามันแห้งสนิทนะครับที่เอามาสู่พี่น้องนะฮะเบิ่งนำกันนะครับพิสูจน์นำกันเกี่ยวกับแผลนะครับ ตรงที่นะครับนี่ฮะฝ่าตีนเฮานี่แหละง่ามตีนนะครับก็บ่เป็นแผลใหญ่ปานใดดอกพี่น้องนะครับนะฮะ สำหรับทางนะครับง่ายเพิ่นเป็นนะครับนี่ครับ นะฮะ การันตีนะครับทางด้านแฮปปี้วันนะครับพิสูจน์เบิ่งพี่น้องนะครับสิ่งดีๆอยู่ตรงนี้นะครับส่งฮอดพี่น้องนะฮะฮอดบ้านฮอดเฮือนพุ่นละท่านพี่น้องสนใจนะครับ จะได้ติดต่อมาการันตี 100% เนาะ
ครับผม
นะ แน่นอน เซาแท้พี่น้องนะครับขั้นเป็นเบาหวานนะครับนะฮะ หลายโรคนำกันนะพิสูจน์เบิ่งทางด้านสมุนไพรดีๆนะครับ แฮปปี้วันเฮานี่ล่ะนะฮะ ขอบคุณครับนะ ที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>